สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาทำหอยแครงลวกกับน้ำจิ้มรสเด็ดค่ะวันนี้ก็จะทำเป็นซีฟู้ดมะนาวนะคะ คือแบบไม่ใส่น้ำปลาจ้ารสเด็ดมากบอกเลย ขั้นตอนเป็นไงป่ะไปดูเลยจ้ะขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะทำเป็นน้ำจิ้มหวานถั่วก่อนนะคะ ก็คือเอาน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ลงไปเคี่ยวกับน้ำเปล่าค่ะ เราใส่น้ำตาลไม่เยอะนะคะ เพราะว่าทานคนเดียวเนาะก็เลยแบบทำพอกินจ้า พอใส่น้ำลงไปแล้วนะคะ เราก็ปล่อยให้เขาเดือดจ้า ให้เขาแบบเดือดขึ้นมาแบบนี้เลยจ้าแต่อย่าปล่อยให้เขาเดือดนานนะ เดี๋ยวน้ำตาลจะไหม้ได้จ้าแล้วเราก็คนๆดูเนาะเผื่อมีน้ำตาลติดตรงก้นหม้อจ้ะแล้วเราก็เบาไฟลงใส่น้ำปลาลงไปจ้ะตอนนี้ก็คืออย่าเพิ่งคนนะคะ ก็คือปล่อยให้เขาเดือดมาอีกรอบนึงเราค่อยคนเนาะก็อย่างว่าค่ะน้ำปลาเดี๋ยวเขาจะคาวได้จ้าเราก็ไม่รู้แต่คือก็หลักการเดียวกับเวลาทำต้มปลาเนาะ <laughs> นี่เราก็มาคนจ้ะพอคนเสร็จแล้วนะคะ ก็ปิดไฟแล้วก็พักเขาไว้ให้เย็นจ้าระหว่างรอให้เขาเย็นนะคะ เราก็จะมาตำนี่เลยค่ะ ถั่วลิสงค่ะ เราจะตำไม่ละเอียดมากนะคะ เพราะว่าเราอยากได้ texture เนาะถ้าแบบถ้าเป็นแบบผงไปเลยมันไม่อร่อยไงนี่ก็ใกล้จะได้แล้วค่ะ <laughs> นี่ก็ตามความชอบเลยจ้า <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตักถั่วลิสงนะคะ ที่เราตำไว้ตะกี้นี้ใส่ลงไปกับน้ำเชื่อมที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้จ้า ที่เราไม่ใส่เกลือเพิ่มเพราะว่าในถั่วลิสงเขามีเกลืออยู่แล้วค่ะ ก็เลยแบบไม่จำเป็นเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเค็มโอเคค่ะ หลังจากนั้นจ้าเราก็จะมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะเหมือนเดิมค่ะพริกแช่แข็งนะคะ ตามด้วยกระเทียมหนึ่งกลีบจ้ะแล้วก็น้ำตาลนะคะจะได้ตำง่ายๆ วันนี้เราจะทำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดมะนาวนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยจ้าตำตำตำลงไปจ้าตำให้ละเอียดเลยนะ ถ้าใครมีรากผักชีใส่ไปด้วยก็จะหอมแล้วก็อร่อยกว่านี้ค่ะ แต่ว่าเราไม่มีจ้า <laughs> จริงใครที่มีเครื่องปั่นก็สามารถใช้เครื่องปั่นได้เลยนะคะ แต่เรามีจ้ะแต่มันใหญ่เกินไป <laughs> ตำเองก็ได้ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปหน่อยนึงนะคะ แล้วก็บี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 กับครกกับสากให้เข้ากันเลยจ้ะจิ้มซีฟู้ดของเราวันนี้นะคะ จะไม่ใส่น้ำอุ่นเลยจ้า เราจะใส่แค่มะนาวนะจ๊ะ <laughs> เราใช้มะนาวอยู่ประมาณสองลูกค่ะ รสชาติน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราก็จะออกประมาณแบบเปรี้ยวหวานอะไรอย่างเงี้ย คือแบบอร่อยมาก ทุกคนต้องไปลองนะคะ เราก็จะมาบีบมะนาวจากมะนาวน้ำเยอะมาก ดูสิ <laughs> ยังเรายังเหมือนเดิมนะคะ ยังเป็นหวัดเหมือนเดิมจ้ะ แต่ก็ยังอยากจะมาทำคลิปแล้วก็พากย์เสียงให้เพื่อนๆได้ดูเมนูที่เราจะทำวันนี้จ้า ยังไงเราก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราทุกๆคลิปเลยนะคะ พอปรุงรสได้ที่แล้วนะคะ เราก็ตักใส่ถ้วยจ้า เราก็จะโรยถั่วลิสงป่นลงไปหน่อยนึงตามด้วยผักชีจ้า เราก็จะมาลวกหอยแครงนะคะ หอยแครงนี้เป็นหอยแครงที่เราซื้อมาไว้นานแล้วนะคะ แล้วก็ช่องฟรีซไว้เนาะ เวลาจะออกมากินก็ออกมาละลายก่อนเนาะ แช่ในน้ำหรือว่าปล่อยให้เขาแบบละลายไปเองจ้ะ เราก็ลวกอยู่ประมาณแค่สามสิบวินะคะ เพราะว่าอยากได้แบบเลือดสดๆจ้า เสร็จแล้วค่ะ หอยแครงลวกของเราจ้า พร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ น่าทานไหม รสชาติหอยแครงที่นี่ก็ใกล้เคียงกับหอยแครงบ้านเราค่ะ ก็ทดแทนกันได้เนอะขอบคุณทุกๆคนที่ดูมาจนจบคลิปนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย